แต่ใน ซื้อตัวเดียวนั่น ผมมั่นใจมั่นใจแห้งครับเด้อสวัสดีครับ
นี่แหละ เพิ่นเขียนให้ตัวเดียว
เอฟ ซี ของของผมตั้ง เอฟ ซี เอสสามไปครับเด้อเพราะว่างวดมันขอโทษขออภัยนะครับมัน อันสี่สามมันจะได้บอกจริง
แต้มเดียว
ๆมันมันมันผ่านแต้มหนึ่งครับ
แต่เขาก็บอกอยู่นะว่าผู้ชายฝันขึ้นผู้หญิงฝันลง
อ่า อ่าแมน
อืม แต่ก็เราก็โทษไม่ได้หรอกเราอยากได้ตรงๆ
อ่าผมก็ว่ามันต้องนะงวดก่อนมันก็ได้ศูนย์สองตรงๆเนาะ
อืม แม่น
วันนี้เพิ่นเครียดแห้งเพิ่นมาหอดเงินเลยผมมันได้ไปใส่เลย
อืม ครับ
เพิ่นมาหอดเงินมัน เพิ่นมาบอกตัวเดียวเลยตัวเดียวโคโลอีเลย แต่ว่าเลขมันมีเลขเจ้าของมักอยู่ต้นตัวน่ะ
อืม
มักแห้ง
จนฝันมาบอกอยู่หนาเงื่อนอีก
มาหอดมันยังอยู่อีกที
อืม
แพ้ได้มีเด็กหน่อยมันนำคนหนึ่ง
เด็กน้อย
เด็กหน่อยเด็กหน่อยคนหนึ่งนะ เด็กหน่อยมันมาหอดมันก็แล่นเด่นแล่นนี่เนี่ย แต่นี่ เราคงบอกโอ้ยกูคือว่ามันจะมาไว้สี่สามมันแต่จึงเป็นสี่สี่เป็นว่า
จะกระสู้ใหม่นะครับ
เออก็เลยว่าโอ้ยปู่เอ้ยเห็นจะไหนลูกเปิ้นก็หลายเลยมึง
อืม
ลูกเอาพันเต็มที่เลย โอ้ย กูหันสิมากู กูมันมาค่ะกับสี่สามเป็นว่าบ่สี่สามกับสี่หนึ่งเป็นว่า
อืม
มันบอกไว้นะ
เออ
เอาเอาวันนี้เอาไปไหมมึงฟ้าสองโต๊ะพอเด้อ
ทำไม
จำนั้นก็ คันแม่น คันแม่นมีดวงก็คือจะถึกรางวัลนี่เพิ่นว่า มันบอก เลขนั่นเลข เพิ่นบอกนะเลขสี่สองเอาเลขสามมันทั้งหน้าเพิ่นว่าเอาสามบ่เลขสามเลขแปดเลขสามเลขแปดก็ตัวเดียวกันอืม มันมันเป็นเป็นปริศนาอยู่ต้นเนี่ย แต่ว่าเพิ่นบอกละสี่สอง อืมสี่สอง
หมวดวันที่หนึ่ง
หนึ่ง
พ่อย่อนะครับ แต่ว่าลุงลุงต้อยนะครับถามว่าแม่นไหมถามว่าถือว่าแม่นนะครับหนึ่งสี่สามหรือเจ็ดสี่สามกลับให้พร้อมสี่สามสามสี่แต้มเดียวจริงๆครับนะ
อืม
แต่ไม่เป็นไรครับตราบใดที่ยังมี
มันมนาไปเลย
เอฟ ซี ที่ชอบชื่นชอบในความฝันแล้วก็ในแนวทางตัวเลข
งวดนี้ ปู่มาบอก
ไม่อันเกาะมากับเด็กน้อยวะ
มากับเด็กหน่อย
อืม
เด็กหน่อยที่ลูกเราหลานเราดอกมันมาหน่อยๆ มาบอกเลย มามึงขึ้นไหน
เมื่อคืน
อ่า มึงสิโอ้ยวัง มึงแจ้งเลยล่ะมึง ก็นอนไปที่แรกก็เปิดบังโทษศัพท์แล้วก็นอนตัวน่ะก็ได้เพิ่นก็มา นี่นะเด็ก ปู่มาบอก
เบิ้ลทั้งบนเบิ้ลทั้งล่างเนาะงวดเมื่อกี้
อืม เพิ่นมาบอกโอ้
สองตัว
สองตู้ เพิ่นบอกว่าสี่สองมาสองสี่เออน้อยเจ็บเนาะคนพิการนี่แหละเขาว่าคนพิการ
อืม บ่ขึ้นลงแต้มตัวแต่กันไว้ก็ดีเนาะ
อ่า ผมจะบอก เอฟ ซี นะครับเด้อ แต่ว่า คันผู้ใดซื้อสองหาก็ซื้อไปนำหน้าจักนิดจักหน่อย แต่ผมมักตัวนี้นะผมคิดว่าจะมักตัวผมคิดว่ามันจะมาตัวซื้อหลายๆ แต่ว่าสี่สองซื้อหน่อยๆ คันสมมติว่าซื้อร้อยหนึ่งให้ซื้อซื้อสองสี่ร้อยหนึ่งซื้อสี่สองห้าสิบบาทเป็นเช่นนะ ผมก็ไม่ได้ครับงวดนี้ แล้วก็เลขเจ้าของมักดีมัก
สามตัวเนาะ
ตั้งแต่เต้นขึ้นนะ เลขเลขเจ้าของมัก ชอบ
จะดุ้งตื่นเลย
อืม ดูในเลขชอบเจ้าของนะครับเด้อ
ว่าถือจังๆเด้เนาะสิยกให้ปู่เพิ่นมาอยู่นำ
เออ
แล้วช่วงนี้เพิ่นก็เข้าพรรษานำครับผมเดี๋ยวรอพรรษาเนาะ
มัน อืม ผมสอบตัวนี้ครับ
ออกพรรษาพอดีนะนี่งวดนี้
อืม
แต่ถ้ายังไงปู่อาจจะมาย้ำอีกก็ได้นะครับท่านผู้ชม
ชอบตัวนี้แห้งครับ
อ่า
นี่ครับ มันเป็นอย่างต้องสอบตัวนี้นะแต่ว่าตัวนี้ผม ตัวนี้ผมคิดว่า ถ้าแม่นเราว่าเอาเอาไปใหม่แล้วลองลองมาได้เนี่ยผมยันมันมานะผมคิดว่านะ
ครับ
แต่บางลองลองมันครับเอฟซีลองลองมันนังวันนี้เด้อเพราะว่าเรามาบอกตัวเดียวแต่เราบอกแต่สองทีนะ เนี่ยเราบอกตัวนี้เลย
คันได้อยากได้สามตัวเลยเพิ่นว่าจังไหน
สามตัวคนไหนอ้อยให้เอาเลขสามก็เปลี่ยนใส่ นี่จะเขียนเลขสามตัวให้
อืม
สี่ นี่ นะครับ
กับเลขแปดเพิ่นว่า
แปด นี่ครับ แต่สี่สองก็กลับน้ำแต่ว่าขันสี่สองกลับน้ำเนี่ยเขาว่ากลับน้อยๆ สี่ตัวตรงหลายๆ
อืม
เว้ย
ลุงต้อยครับ
เห็นเนาะ นี่แหละเขาคนพิการ
ลุงต้อยคนฝันแม่น
นี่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 คิดสิครับงอนงอนนั่นเขียนผิดจริงๆ
อืม ตัวเดียวขอรอบ่ต้องกลับเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าสามตัวก็มักก็เอาแปดกับสามใส่
อืม มาเก้าอืมเอาแปดกับสามไทยนี่ครับแปด
ครับ
ผมไม่ได้เขียนมึง
อืมนี่ล่ะท่านผู้ชม
แต่ใน ซื้อตัวเดียวนั่น ผมมั่นใจมั่นใจแห้ง
นี่นะ เพิ่นเขียนให้ตัวเดียวนั่น
เพิ่นเขียนให้ตัวเดียวเลย
เลขสองสี่ครับท่านผู้ชมนี่
เขียนใส่กระดาษให้ตัวเดียว
อืม
นี่แหละเพิ่น
ถ้ายังไงถ้าก่อนหน้านี้เอาไปลองเสี่ยงฝันดูเห็น
อ่า เอาไปลองแจงมันครับ
ก็ได้
มันจะเป็นจังได
ใช่
นะ
ถ้าได้หรือยังไงก็ไม่แน่ลุงต้อยอาจจะมาโทรมาหาแอดอีกแล้วก็มาย้ำอีกว่า
อ่า อ่า
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าตัวนี้ตัวเดียว
อ่า พอเขียนเขียนให้เขาไปเสียงแล้ว
ครับ
แต่บางเพิ่นจะมาว่าจังไดยังยังบ่ทันมาอยู่
อ่าถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจลุงต้อยต่อไปนะครับหวยลุงต้อยหวยคนพิการสู้ชีวิตนะครับ
อ่าว่า อืม ครับ
ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับวันนี้ก็ขอลำลาไปก่อนเดี๋ยวมาค่อยมาตามต่อ อี พี สองว่าจะมาเน้นย้ำตัวไหนให้หนักๆตัวไหนให้เค้นๆตัวไหนอีกก็ค่อยว่ากันต่อครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
ครับสาธุด้วย เอฟ ซี ขอให้มีโชคมีหมานสุขทุกคนนะครับเด้อั
คร บ
มันสิโอ้ยวัง วังแจ้งเลยมัน ผมนอนไปที่แรกก็เปิดเบิ่งโทรศัพท์แล้วก็นอนตัวน่ะก็ได้เพิ่นก็มา นี่นะเด็ก ปู่มาบอก
เบิ้ลทั้งบนเบิ้ลทั้งล่างเนาะงวดเมื่อกี้
อืม เพิ่นมาบอกโอ้
สองตัว
สองตู้ เพิ่นบ่ได้ว่าสิสองว่าสองสี่เออน้อยเจ็บเนาะคนพิการนี่นะเขาว่าคนพิการ
อืม บ่ขึ้นลงแต้มตัวแต่กันไว้ก็ดีเนาะ
อ่า ผมจะบอก เอฟ ซี นะครับเด้อ แต่ว่า คันผู้ใดสิซื้อสองหาก็ซื้อไปนำหน้าจักนิดจักหน่อย แต่ผมมักตัวนี้นะผมคิดว่าจะมักตัวแต่ผมคิดว่ามันจะมาตัวนี้
ลุงต้อยครับ
เนาะ นี่แหละเขาคนพิการ
ลุงต้อยคนฝันแม่น
นี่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 คิดสิครับงอนงอนนั่นเขียนผิดจริงๆ
อืม ตัวเดียวขอรอว่าต้องกลับเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าสามตัวก็มักเอาแปดกับสามใส่
อืม มาเก้าอืมเอาแปดกับสามไทยนี่ครับแปด
ครับ
ผมไม่ได้เขียนมึง
อืมนี่ล่ะท่านผู้ชม